สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกันต่อครับ รายละเอียดล่าสุดตอนนี้นะครับมีการขยับวันขึ้นมาอีกนะคุณผู้ชมซึ่ง ดีเดย์ เนี่ยไม่ใช่วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้แล้วนะครับสำหรับการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทซึ่งจะแจกให้กับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเปราะบางแจกเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาททีนี้นะครับรายละเอียดเรื่องนี้เขามีการขยับวันขึ้นมาเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่ากลุ่มไหนแล้วก็ใครนะครับจะได้วันที่เท่าไหร่นะซึ่งวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานายพิชัยชุนหะวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวตอนหนึ่งระหว่างชี้แจงการแถลงนโยบายรัฐบาลของ นางสาวแพทองธารต่อรัฐสภาว่าถึงโครงการดิจิตอลวอลเล็ต การแจกเงินก้อนแรก หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มแรก จากการดูรายชื่อล่าสุดมีประมาณ สิบสี่จุดสอง ล้านคนเศษ น่าจะประมาณ สิบ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทนะครับ เราได้เช็คแล้วณวันนี้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ดูได้ทบทวนผมพร้อมทีมงานเราน่าจะสามารถกดปุ่มเคาะระฆังให้เงินก้อนแรกไหลในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โดยประมาณครับกำลังดูอยู่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก กันยายนนี้แต่น่าจะ ยี่สิบห้า กันยานี้ได้เขาว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งนายพิชัยเนี่ยกล่าว แล้วก็ส่วนคำถามที่เหลืออีก สามสิบ ล้านคนที่ลงทะเบียนไว้จะทำอย่างไร ทางด้านนายพิชัยกล่าวนะครับว่าอย่างที่เรียนไปก่อนหน้านี้เรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเบื้องหลังของดิจิตอลวอลเล็ตคือความสำคัญเรื่องดิจิตอลแพลตฟอร์มสำหรับเป็นแพลตฟอร์มของประเทศเพราะมีเรื่องประโยชน์อื่นๆซ่อนอยู่ด้วยเราก็จะเดินต่อไป และรายละเอียดล่าสุดนะครับที่ผู้สื่อข่าวเขาถามเพิ่มเติมสำหรับประชาชนกลุ่มแรกที่ได้รับแจกเงินในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาล นางสาวแพทองธารนะครับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเล็งเอาไว้เป็นกลุ่มเปราะบางแจกเป็นกลุ่มแรกนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มของผู้พิการรวมประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคนในช่วงของ ที่มีการแถลงต่อรัฐสภานะครับในช่วงเวลาประมาณ ทุ่มกว่าๆนายพิชัยชุนหวชิระนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังให้สัมภาษณ์ภายหลังชี้แจงการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา นั่นทำให้ฝ่ายค้านเข้าใจแล้วหรือไม่ว่า ก็เป็นการคุยถึงนโยบายรัฐบาลในภาพกว้างแล้วก็ว่าทั้งหมดจะต้องทำอย่างไรอะไรบ้างเมื่อถามว่าจะแจกเงินจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ใช่หรือไม่นายพิชัยยอมรับว่าก็ประมาณนั้นครับเมื่อถามว่ากลุ่มที่สองจะจ่ายให้ในช่วงประมาณเดือนใดนายพิชัยกล่าวว่าเราจะต้องดู สองสาม ปัจจัยก่อน ถึงจะกำหนดได้ทางเศรษฐกิจแต่ก็ต้อง ให้มีความต่อเนื่องทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน เมื่อถามว่ากลุ่มที่สองจะแจกเงินนะครับ จะแบ่งจ่ายหรือจ่ายในครั้งเดียวนายพิชัยกล่าวว่าก็ต้องดูปัจจัยแล้วก็องค์ประกอบก่อน เมื่อถามอีกว่าจะมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้โครงการนี้ไม่เป็นไปตามกรอบเวลานายพิชัยปฏิเสธตอบคำถามดังกล่าวนะครับแล้วก็เมื่อถามย้ำอีกครั้งว่าการจ่ายรอบที่สองจะเป็นเงินสดใช่หรือไม่นายพิชัยกล่าวว่าก็บอกแล้วว่าจะดูว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งก็มีหลายเรื่องและนี่ก็เป็นรายละเอียดล่าสุดนะครับคุณผู้ชมในส่วนของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับแน่นอนว่าการแจกเป็นเงินสดกลุ่มแรกที่จะได้แน่ๆก็คือกลุ่มเปราะบางผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มผู้พิการนะครับเริ่มดีเดย์เนี่ยเขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นต้นไปนะครับจะแจกได้ทีเดียวพร้อมกันทั่วประเทศครั้งเดียววันเดียวเลยหรือไม่อย่างไรนะครับก็มาติดตามอีกครั้งหนึ่ง คือจะมีการประชุมครม.หรือคณะรัฐมนตรีในช่วงของวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ด้วยนะครับก็มีความชัดเจนคืบหน้ามากยิ่งขึ้นแน่นอนเพราะว่าก็จะเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อเคาะอนุมัติแจกเงินต่อไปนั่นเองส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็ต้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเราต้องติดตามความคืบหน้าด้วยนะครับว่าจะได้เมื่อไหร่อย่างไรซึ่งนะครับตอนนี้ก็ไทม์ไลน์เนี่ยวันที่ สิบห้า กันยายนเป็นวันสุดท้ายที่เขากำหนดเอาไว้ว่าจะต้องมีการดำเนินการลงทะเบียนให้แล้วเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องแก้ไขตรงไหนก็ทำให้แล้วเสร็จนะครับส่วนหลังจากนั้นก็จะเปิดให้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนทำการลงทะเบียนต่อไปนั่นเองส่วนในเรื่องของวันแจกเงินเนี่ยนะกลุ่มที่สองเนี่ย ยังระบุไม่ได้นะครับแม้แต่ว่าวันเดือนปีเนี่ยยังระบุไม่ได้เพราะว่าทางรัฐมนตรีคลังเนี่ยเขาก็ต้องดูในเรื่องของปัจจัยหลายๆอย่างเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปนั่นเองนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมติดตามกันได้ใหม่เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินดิจิตอลวอลเล็ตสวัสดีครับ